สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่มไลน์แอด เซเว่นMscore นะครับช่วงนี้ก็จะเจอกันทุกสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงในค่ำคืนที่มีฟุตบอลลีกใหญ่ๆลงเล่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับมาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์สามคู่เหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีก่อนเป็นคู่ห้าทุ่มตรงนะครับเอาส์บวกเปิดบ้านเจอกับโคโลนทั้งสองทีมยังต้องหนีตกชั้นนะครับเอาส์บวกมีสามสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินศูนย์ต่อสองนะครับแนวรุกมีเอดูอาร์ดโลเวนรูเบนวากัสนะครับฟอเรียนดีดาแลชเนอร์ครับโดยมีเซอร์คิโอคอร์โดวาเป็นตัวสอดแทรกฝั่งของโคโลนมีสามสิบสี่แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอาร์เบไลซิกสองต่อสี่นะครับปัญหาคือจอห์นคอร์โดบากองหน้าตัวเก่งเจ็บไม่น่าจะลงได้ครับแนวรุกมีอิสมาเอลจาคอบฟอเรียนไคข้างหน้าต้องใช้อองโตนี่โมเดสเต้แทนนะครับเกมแรกที่เจอกันเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของโคโลนครับคือจะว่าไปก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับบางแหล่งยกให้โคโลนเหนือกว่าเล็กๆด้วยซ้ำไปคือโคโลนเนี่ยหลังกลับมาจากโควิดยังไม่ชนะเลยนะครับในสี่เกมในขณะที่เอาส์บวกเนี่ยยังมีชนะให้เห็นบ้างและสถิติที่ผ่านมาเล่นในบ้านมักจะทำได้ดีเวลาเจอโคโลนด้วยนะครับดังนั้นดูแล้วเชียร์เอาส์บวกไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงเบียดชนะได้เลยครับ คู่ต่อมาไปที่ลีกาสองเยอรมันบ้างนะครับเวลาหกโมงครึ่งม้าขาวสตุตการ์ดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับออสนาบรุกอันดับสิบสี่สตุตการ์ดมีอยู่ห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะดินาโมเดรสเดนมาสองต่อศูนย์ครับแนวรุกมีกอนซาโลคาสโตรฟิลิปฟอสเตอร์นะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นอัลมาดีอัลกาดีอุยครับฝั่งของออสนาบรุกมีสามสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเรเกนเมิร์ก สองสอง นะครับมีเอเตียนอาเมนดิโดแล้วก็อานาสอัวฮิมนะครับข้างหน้าเป็นอัสซันซีเซ่ครับเกมแรกที่เจอกันออสนาบรุกเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมสตุตการ์ดถูกยกให้เหนือกว่าครับคือจะว่าไปการจะลุ้นแชมป์เพื่อแซงบิเลเฟลค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเป้าหมายหลักของสตุตการ์ดคือการรักษารองแชมป์เพื่อเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับแถมเพิ่งจะชนะมาสองเกมติดด้วยเกมนี้ต้องเน้นสุดๆนะครับเชียร์ไปที่สตุตการ์ดครับผมมองว่าหนึ่งประตูมีแน่ๆลุ้นประตูที่สองครับ ปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเป็นฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของเดนมาร์กนัดที่ยี่สิบหกนัดสุดท้ายของฤดูกาลปกตินะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนรองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับแรนเดอร์อันดับเจ็ดโคเปนเฮเกนมีอยู่ห้าสิบสามแต้มนะครับเกมแรกที่กลับมาหลังโควิดนี่บุกถล่มลิงบี้ไปสี่ต่อหนึ่งนะครับมีเซกามิดฟิลด์กัปตันทีมครับแนวรุกมีโมฮัมเหม็ดดารามีแล้วก็มิเคลโซเรนเซนนะครับหัวหอกดาวรุ่งฝั่งของแรนเดอร์เนี่ยมีสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโฮโบรมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับคู่หน้าเป็นเอมิลริสกับอาคายิคามาร่าครับเกมแรกที่เจอกันโคเปนเฮเกนบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแน่นอนถ้าดู head to head หกเกมหลังสุดโคเปนเฮเกนชนะทุกเกมไม่ว่าจะเล่นที่ไหนนะครับแล้วจะว่าไป ไม่มีลุ้นทั้งคู่นะครับโคเปนเฮเกนยังไงก็ไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพกรุ๊ปในขณะที่แรนเดอร์เนี่ยโอกาสที่จะขยับมาอันดับหกก็ยากนะครับดังนั้นดูแล้วผมว่าเล่นไปทีต่อทีนี่วัดใจเชียร์โคเปนเฮเกนดีกว่าครับน่าจะเดินหน้าเก็บชัยชนะได้ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองครับสรุปสามทีมคืนวันนี้นะครับผมชอบไปที่เอาส์บวกสตุตการ์ดและโคเปนเฮเกนครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา at เซเว่นMscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ